อุปกรณ์ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Philips นะคะ ก็จะเป็นรุ่น Perfect Care นะคะ ก็เขาก็จะบอกว่าส่วนตัวที่สำคัญที่สุดก็คือ เนื่องจากมันเป็นแบบหม้อต้มนะคะ ก็จำเป็นที่ต้องดูในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในการใส่น้ำใส่น้ำในการรีดนะคะ อันนี้จะแตกต่างจากขออนุญาตนิดนึงอันนี้จะแตกต่างจากเตารีดแบบเขาเรียกอะไรนะ แบบแบบใช้ยืนรีดนะคะ อันนี้เนี่ยเวลาใส่น้ำนี่ง่ายเลย เพราะว่าเราแค่ดึงดึงอันนี้ออกมานะคะ แล้วก็มันจะมีอุปกรณ์ให้เป็นช่องเล็กๆนะคะสำหรับเอาน้ำทั่วไปเลยค่ะใส่นะคะ หรือว่าถ้าบางท่านจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์แบบป้องกันไม่เป็นตะกันของน้ำเนี่ยก็ใช้แทนได้เลยนะคะเนี่ยค่ะแค่ล็อกแค่นี้เองนะคะ ก็แข็งแรงนะคะพูดด้วยว่าอุปกรณ์ตัวนี้แข็งแรงมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะมีระบุโดยทั่วไปก็จะมีมินนะคะ แล้วก็แม็กให้นะคะ ตอนนี้มีใช้ไปครึ่งหนึ่งนะคะ ยังไม่ได้เติมเลย ใช้มาในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ซึ่งมีที่รองให้นะคะ มีที่เก็บสาย มันจะมีสายสองส่วนนะคะนะคะ สายส่วนที่หนึ่งนี่ก็คือเขาเรียกว่าสายไอน้ำนะคะ ท่อนำนะไอน้ำออกมารีดให้เรานะคะ เราก็สามารถพับใส่เข้าไปในช่องเนี่ยค่ะ ในช่องตรงนี้ได้เลย เก็บเป็นระเบียบนะคะ แต่ตอนนี้ไม่เป็นระเบียบนะคะ แล้วก็สายไฟนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์สายไฟก็คือตรงนี้นะคะ สายไฟยาวเหมือนกันนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยค่ะ ยาวมากนะคะ ก็มีปลั๊กให้เป็นแบบสายดินนะคะ ให้นะคะ ทีนี้ในส่วนต่อไปก็คือในส่วนของอ้อลืมไป ก็สายไฟก็เก็บข้างนี้ได้นะคะ แล้วก็ส่วนต่อไปก็คือในส่วนของตัวปุ่มเปิดปิดนะคะ จะเป็นจะเป็นปุ่มนี้กดครั้งเดียวติดเลยนะคะ แล้วก็เอ่อมันจะมีสัญญาณจริงๆแล้วถ้าถ้าเราใช้ไปสักครู่น้ำหมดนะคะ มันจะมีสัญญาณเตือนว่าให้เราเติมน้ำให้นะคะ แล้วส่วนของตัวเครื่องเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นปุ่มเร่งความร้อน เร่งอุณหภูมิ เร่งใช้ไอ้น้ำเพิ่มอะค่ะ ก็คือปุ่มนี้ แล้วก็จะมีปุ่มข้างล่างนะคะ เนี่ยค่ะสีฟ้าเนี่ยนะคะ เวลาเราจับเนี่ย เวลาเราจับเนี่ยนะคะ โทษนะคะ เวลาเราจับเนี่ย เวลารีดเนี่ยก็ให้จับแบบนี้ เพราะว่าไอ้น้ำจะออกตลอดนะคะ ถ้าเราต้องการจะเรียกไอ้น้ำให้ออกมาใช้งานตลอดนะคะ น้ำหนักก็ไม่เรียกว่าเบานะคะ ก็หนักเหมือนกัน แต่ไม่ได้หนักมากนะคะ ก็ถ้าเทียบแล้วก็หนักกว่าเตารีดทั่วไปนิดหน่อยนะคะ ข้อดีของของอันนี้นะคะ ของของอันนี้ก็คือหน้าเตารีดเนี่ยนะคะ จะไม่ติด สมมุติว่าเราเอาหลอดหลอดหลอดดูดทั่วไปเนี่ยนะคะ มาตอนที่เตารีดกำลังร้อนเนี่ยหลอดดูดก็ไม่ละลายติดในนี้เลยนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะวางทิ้งไว้แบบนี้ เวลาเรารีดผ้าเนี่ย วางทิ้งไว้เลยได้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะทำให้ผ้าเนี่ยเป็นรอยหรือไม่นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มปล่อยน้ำออก กรณีที่เราจะใช้ถ่ายน้ำทิ้งที่มันค้างอยู่ข้างในเนี่ยค่ะ เราก็เปิดแล้วก็เทใส่ถังก็ได้ เอาถังมาลองก็ได้ จะได้ไม่ต้องยกทั้งตัวเนี่ยไปไปถ่ายน้ำนะคะ เสียเวลาแล้วก็หนักด้วย นะคะ ก็เดี๋ยวจะลองจะลองเปิด เดี๋ยวจะลองเปิดเสียบปลั๊กก่อน แล้วก็เปิดกด กึ๊กเดียวนะคะ อ่าได้ยินไหมเอ่ย เนี่ยสัญญาณไฟอันนี้เราต้องรอก่อน ให้ไฟ มันกระพริบอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ มันเป็นระบบเซ็นเซอร์นะคะสำหรับยี่ห้อรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งปรับสังเกตว่าในตัวเครื่องเนี่ยไม่มีการปุ่มให้เลื่อนปรับความร้อนระดับความร้อนเลย เพราะเขาเป็นระบบเซ็นเซอร์ว่าถ้าเราใช้ผ้ายีนนะคะ มาวางปั๊บเรารีดเนี่ยเขาจะปรับเป็นความร้อนที่แรงขึ้น ถ้าเราใช้ผ้าเหมือนผ้าบางๆนะคะ ความร้อนก็จะเบาลงนะคะ ได้ยินเสียงใช่ไหมคะ มันจะเป็น เสียงเครื่องทำงาน อันนี้เจ้าพนักงานขายเนี่ยบอกว่าเครื่องเครื่องนี้มีอายุการใช้งานน่าจะมากกว่า สิบ ปี นะคะ แล้วที่สำคัญคือบริการหลังการขายนี่ประทับใจมากเลย แต่ยังไม่ยังไม่ยังไม่อยากใช้นะคะ ก็คือ เขารับประกัน สอง ปีนะคะ แล้วถ้าสมมติว่ามันเสียต้องซ่อมหรืออะไร เขาจะมีตัวเครื่องที่เป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยมาให้เราใช้ก่อน แล้วก็มารับถึงบ้านเลยนะคะ เอาละน่าจะได้แล้วล่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ไปหาเสื้อผ้ามาเป็นตัวอย่างในการรีดให้นะคะ ก็ เอาเสื้อฟอร์มแล้วกัน ก็จะเป็นเสื้อเป็นผ้าปกติเนี่ยค่ะ ธรรมดานะคะ สีฟ้านะคะ ยังไม่ได้รีดเลย นะคะ ก็เท่าที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งไว้เนี่ย ก็คือว่าจริงๆแล้ววิธีการรีดของเราเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องถูไป ถูแบบ ถูแบบอย่างเงี้ยนะคะ ปืด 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 ซ้ำกันอย่างเงี้ย หลายๆครั้ง เหมือนเตารีดความร้อนทั่วไปนะคะ ถ้าเป็นเตารีดแบบไอน้ำเนี่ย เราก็แค่ วางครั้งเดียวแล้วปืดอย่างนี้เลย ครั้งเดียว แล้วก็อย่างนี้ครั้งเดียวเลยนะคะ ก็มันจะมีเสียงนิดนึง เดี๋ยวลองดูนะคะ นี่ถ้าวางไว้อย่างนี้เสื้อก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ต้องบอกนิดนึงสายมันหนักหน่อย ก็วิธีการก็คือจับ จับใน จับให้ถึงตัวสีฟ้าอันนี้นะคะ แล้วตรงนี้ถ้าไม่ต้องการเร่งความร้อนอะไรก็ปล่อยไปนะคะ ก็ขอซีเซนให้ดูอันหนึ่ง ไม่รู้จะชัดหรือเปล่า นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อย นี่วางเตารีดแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าผ้า เรียบขึ้นมาเลย นะคะ ง่ายมากเลย ทำให้เวลาของการใช้ชีวิตประจำเตรียมเตรียมความพร้อมต่างๆ เสียเวลาลดลง มากกว่าครึ่ง นะคะ เดี๋ยวลองลองตรงนี้ เดี๋ยวลองตรงนี้นะคะ ไม่ค่อยถนัดเพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้อง อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ วางเตารีดไว้ตั้งพักหนึ่งแล้วยังไม่มีอะไร ก็บีบกด เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าเสื้อเรียบ เสื้อเรียบขึ้น เยอะมาก เร็วมาก ชอบมากค่ะ ก็เอาเป็นว่าขอจบรีวิวนิดๆ เล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆไว้เป็นประโยชน์สำหรับการพิจารณาเลือกซื้อสินค้านะคะ ที่เป็นลักษณะของเครื่องเตารีดแบบหม้อต้มนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ
สักวันคงโดนไล่ออก